ใส่ให้หมดกระทะเลย
เท่าไหร่ไม่ซื้อเท่าไหร่
นี่เนี่ยแม่ออยวิ่งเข้าไปข้างในกินเนี้ย
แล้ว
เรียกไม่
เดี๋ยวพี่จ่ายให้เดี๋ยวพี่จ่ายไม่ต้อง5 บาทเนี่ย
เรียกไม่ทันไหนเดี๋ยวดูกล้วย
ตกลงแล้วมีฟักทองไหมจ้าน้อง
แป้งหมดตอนนี้เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อไม่ได้ทอดใช่ไหม
แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทอดกระทะสุดท้าย ไอ้7 ลูก8
คนที่เดินกันวุ่นวายมันออกนอกนี้จ้ะ
ไม่ได้ดูเรื่องเอาชิ้นไหน
พอแยกออกแล้วก็พอ เอาชิ้นนู้นลงมาให้ตรงน้ำมันแล้วพอเลย
พี่มองว่าเหมือนมันเหลืองเหลืองแต่พอมันเย็นแล้วมันไม่เหลืองนะ
ทำกะทิก็ถ่ายเลยค่ะทำทุกอย่างเลยนะคะที่ก็ดูก็ทอดไข่นะคะ
หนาที่ไหนละบ้างสี่ ติดกันเป็นแพร นี่อันนี้หนา อุ้ยบาง เธอหั่นแฉลบนี่หว่า5เดี๋ยวรอฟักทองอีก10 บาท 6 7 8
ข้าวปลา อ๋อข้าวจะบอกซื้อข้าวนี่ไงร้านติดใจ
ที่แล้วไปแล้ว2 ชิ้น แล้วครูเบนเขาลืมหยิบให้ครูครูจ่ายตังค์ นี่เบน เท่ากับเมื่อกี้พี่ให้ไป20แล้วนะ วันที่แล้วนี่ก็อีก10เป็น30แล้ว
พี่หนูจ่ายแล้วนะพี่สมพรหนูจ่ายแล้วนะไม่ต้องนะ
อ่ะเหรออ่ะจ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปจัดการ
เดี๋ยวของครูอ่ะ
ถ้า320
ก็10 20เอานี่มา8 ชิ้น ใครเอาอีกเปล่าลูก กล้วย
แข่งแข่งน้ำเยอะ ข้าวร้านถูกใจ
แล้วนี่คนทอดได้ชิมยังลูก ชิมฝีมือตัวเองยัง
ชิมกลางเหรอ
เนี่ยเหลือกล้วยแค่นี้เอง ไม่มีแล้วกล้วยกล้วยหมด นี่เนี่ย ชิ้นน้อย
โอ้มันกี่เที่ยวแล้วสามเที่ยว
สองเที่ยวนี่เที่ยวสาม
สาม
ต่อไปถ่ายกล้วยมุกชอบอีกแบบ
เห็นตื้อพวกแวะ
เปลือกหอยเกต เกตจะไม่แกะสลัด อันนี้ของหนู
พี่คนนึกจะซื้อมาทอด
ไม่ใช่ของหนู จะหาผ้ามาเช็ดให้
น้ำคุณพักเลยนะ
เบนพี่เอามันมา10 บาทแล้วนะ
ครับกล้วยนี่หั่นเลยป่ะครับ
เฮ้ยไม่ต้องหั่นทอดทั้งลูกโอ้ย เละแล้ว ทอดทั้งลูก หยิบเอง ได้ยังลองดูดิเกือบได้หรือได้แล้ว ได้แล้วครับ อีกนิดนึงก็ได้อีกนิดนึง สัก1 นาทีแล้วเดี๋ยวตัก กล้วยหักมุกมันงอม ตักได้1 นาที กูแอล20เดี๋ยวใส่ถุงละ10ไป2ถุง เอ๊ะอะไรอันนี้ใส่ไปก่อน วางได้เลย ค่อยช้อน มาแล้วอีตุ่มหักมุกมาแล้ว
กล้วยนะเสร็จแล้วนะ
หั่นฟักทองให้หน่อยสักหนึ่งกระทะ
ไหนวะฟองนะ
พอไหมไม่ได้แป้งเลยแค่นี้ ฟักทองหน่อยนู่นอยู่นอกละเว้นไว้เขาหน่อยเนี่ย
ไหนอะ
เว้นให้เขาเซี่ยว แป้งมันเหลือน้อยแล้ว
มันทำไม
ต้องเขี่ยหรอลูก
มันยังเละเหมือนตะกี้เนี้ยละ
นี่ถ้าพี่เนี่ยล้างมือนี่ได้เลยนะ
ลงไปนิดนึง
ล้างได้เลย เพราะน้ำมันไม่ได้ใช้อะไรมันรอจากหลังคา ล้างมือได้เลย
แป้งมันน้อยไม่ท่วมกล้วย
แหมพอมีรูปหน่อยนึงจะแจงว่า
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรนะหยอดเองเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
กลัวไม่ได้เป็นดาราหน้ากล้องใช่ไหม
เขาถ่ายแต่มือ มืออันดำๆ โอเคต่อไปฟักทองได้หนึ่งกระทะ
อ่าหนึ่งกระทะน่ะ อย่าลืมเนอะ
กระทุม
พี่เอามันไปแล้วนะ10 บาท
กำลังหั่นเลย
พี่เอามันไปแล้วนะ10 บาท
อ่ะค่อยๆเขี่ยเบาๆเพราะว่ามัน ค่อยๆเขี่ยให้มันแยกจากกันนะไหนได้ไหม พอแล้วพอแล้ว
ขวาใส่เป็นลูกเลยเหรอครับ
ค่ะกล้วยหักมุกก็ทอดทั้งลูกอะค่ะ ไปกินบ้าง3 ลูก10
ครับละ5 บาทนะครับ
5 บาทก็ลูกเดียวไง
5 บาทก็ลูกเดียว
5 บาทก็ขาด
ลูกเดียว4 บาท3 ลูก10 บาท
ของ5 บาท
กล้วยหอมเนี่ยกินดี แล้วครูจะซื้อเนี่ยครูจะซื้อไปฝากคนแก่ข้างบ้าน อะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าทอดเนี้ยทั้งไอ้นั่น ทั้งลูกคนแก่เขาจะชอบกิน แม่วันนี้ดาราไอ้วันนี้กล้องมาเองนี่ ชื่นอกชื่นใจ
ยัง แหมมึงรีบจังวะ ใจร้อนอ่ะ กูต้องใจเย็นๆเลย ทำอาหาร ใจร้อนที่ตายเลย ใจร้อนไม่สุกนะ
เราจะคนมากก็ลูกมันแตกลูกแม่หลุดค่ะลูกคนนานๆ
อยากซื้อเล็กกว่าเล็กไปแล้ว ไปเลยมาแล้ว
ใส่เกลือมาตั้งแต่วันนี้แล้ว น้องเฮงลองค่อยๆเคลียร์ดูดิน้องเฮงไฟไม่เพิ่ม เพิ่มไฟหน่อยเดี๋ยวมันอมน้ำมันนะเนี่ย
มีเล็กเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
เป็นไงคะไข่อ่ะ
ซื้อดิ
น้อยเดียวเองอ่ะ ค่อยๆเคลียร์
เอาละ
เล็กไปหน่อยด้วย ค่อยๆกลับที่เออ พอลูกพอ พอมีอ่ะ